สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าข้ามคืน คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องของกฎต้องห้ามที่ไม่มีใครติดป้ายเตือน ไม่มีใครเขียนประกาศไว้หน้าหมู่บ้าน แต่คนพื้นที่ทุกคนรู้ตรงกันว่า ห้ามฝ่าฝืน และถ้าฝ่าฝืน สิ่งที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่ความซวยธรรมดา เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อรินลดา อายุ ยี่สิบแปด ปี ทำงานฝ่ายการตลาดในบริษัทเอกชนย่านพระรามเก้า ชีวิตของเธอเป็นเส้นตรง ตื่นหกโมง ขับรถฝ่ารถติด เข้างานเก้าโมง เลิกเกือบสองทุ่ม กินข้าวกล่องหน้าคอม เปิดซีรีส์ค้างไว้แล้วหลับไป เธอเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ มองว่าทุกอย่างต้องมีเหตุผล และชอบถ่ายคลิปลงโซเชียลเวลามีอะไรแปลกใหม่ ต้นเดือนหนึ่งหลังจากงานเครียดสะสม รินกับเพื่อนสนิทอีกสี่คน พายุ ข้าวปั้น เมธา และเฟิร์น ตัดสินใจขับรถไปเที่ยวจังหวัดเล็กๆทางภาคใต้ เป็นทริปสามวันสองคืน พักโฮมสเตย์ติดทะเลที่พายุหาเจอในเพจท่องเที่ยว บ้านพักเป็นบ้านไม้สองชั้น อยู่ลึกจากถนนใหญ่ ต้องเลี้ยวเข้าซอยคอนกรีตแคบๆ ผ่านสวนยางและบ้านเก่าที่ปิดเงียบ ระหว่างทาง รินสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายทันที ศาลพระภูมิหลายหลังวางกองรวมกันข้างทาง บางหลังหัก บางหลังเอียง บางหลังมีตุ๊กตาไม้เล็กๆวางกระจัดกระจาย เหมือนใครรวบรวมมาทิ้งไว้จุดเดียว พายุพูดเล่นว่า เหมือนสุสานศาล เฟิร์นขนลุก แต่ก็หัวเราะกลบเกลื่อน รถแล่นผ่านไปโดยไม่มีใครคิดอะไรจริงจัง เจ้าของโฮมสเตย์ชื่อลุงชาญ ชายวัยหกสิบกว่า ผิวคล้ำ หน้านิ่ง พูดช้า รับกุญแจแล้วพาพวกเขาเดินดูรอบบ้าน ตอนจะกลับลุงพูดประโยคหนึ่งโดยไม่มองหน้าใคร แถวนี้มีกฎอยู่อย่างเดียว อย่าไปยุ่งกับจุดทิ้งศาลภูมิหลังสวนยาง เมธาหัวเราะถามว่ามันมีอะไร ลุงตอบสั้นๆว่า อย่าข้ามเส้นก็พอ แล้วก็เดินกลับไป ทุกคนมองหน้ากันแล้วยักไหล่ คิดว่าเป็นเรื่องเล่าชาวบ้าน คืนนั้นพวกเขากินหมูกระทะหน้าบ้าน เปิดเพลงจากลำโพงพกพา เล่นไพ่ เสียงหัวเราะดังไปถึงแนวต้นไม้ รินไลฟ์สดช่วงสั้นๆให้เพื่อนที่กรุงเทพดู บรรยากาศเหมือนทริปปกติ ไม่มีสัญญาณอันตรายใดๆ จนกระทั่งตีหนึ่ง เสียงหมาหอนดังยาวจากด้านหลังบ้าน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงหอนสั้นๆ แต่ยาวต่อเนื่องเหมือนร้องเรียกบางอย่าง ข้าวปั้นชะงัก เฟิร์นบอกให้ปิดเพลง ทุกคนเงียบ พายุเปิดไฟฉายส่องไปทางสวนยาง แสงไฟกวาดผ่านต้นไม้ แล้วหยุดที่เงาดำเหมือนเสาอะไรบางอย่าง ตั้งอยู่ลึกเข้าไป รินคิดถึงกองศาลที่เห็นตอนกลางวัน แต่ไม่มีใครพูดอะไรต่อ ต่างคนต่างแยกย้ายเข้านอน เช้าวันรุ่งขึ้น รินตื่นก่อนใครตามนิสัย เธอหยิบแก้วกาแฟเดินออกไปหน้าบ้าน อากาศเย็น ลมพัดเบาๆ แต่ความเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงรถ สายตาเธอเหลือบไปเห็นทางดินเล็กๆ ด้านหลัง ที่เมื่อคืนไม่มีใครสนใจ ทางนั้นดูเหมือนถูกเหยียบจนเป็นรอยบ่อยครั้ง เธอคิดว่าคงเป็นทางไปสวน เธอหยิบโทรศัพท์ติดมือแล้วเดินตามไปโดยไม่บอกใคร ไม่ไกลนักก็ถึงลานโล่งกว้างกว่าที่คิด ศาลพระภูมิหลายสิบหลังวางซ้อนกัน บางหลังไม่มีหัว บางหลังมีคราบดำเหมือนถูกเผา ตุ๊กตาไม้เล็กๆ วางกระจัดกระจายเหมือนถูกโยนทิ้ง รินตื่นเต้น คิดว่าเป็นภาพที่คนเมืองไม่ค่อยเห็น เธอเริ่มถ่ายวิดีโอ หมุนกล้องไปรอบๆ ขณะเดินเข้าไปใกล้ เธอสังเกตเห็นเส้นสีขาวจางๆ ขีดล้อมรอบลานนั้นเป็นวงกลมใหญ่ เส้นนั้นดูเหมือนปูนขาวหรือชอล์ก เธอไม่ได้สนใจ เดินข้ามเข้าไปโดยไม่คิดอะไร มือเธอแตะฐานศาลหลังหนึ่งที่ยังตั้งตรง ทันใดนั้นลมแรงพัดวูบ เสียงเหมือนใครถอนหายใจใกล้หูดังชัดเจน รินสะดุ้ง หันซ้ายขวาไม่มีใคร เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงลมธรรมดา มันเหมือนเสียงคน เธอก้าวถอยหลังและมองลงพื้น เห็นว่าตัวเองยืนอยู่ในวงเส้นสีขาว เธอหัวเราะเบาๆ บอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก แต่ขณะจะก้าวออก เท้ากลับรู้สึกหนักเหมือนติดพื้น เสียงแผ่วเบาดังในหัว อย่าข้าม เธอไม่แน่ใจว่าได้ยินจริงหรือคิดไปเอง เธอรีบก้าวยาวๆข้ามเส้นออกมาแล้ววิ่งกลับบ้านพัก ตอนสายเธอไม่เล่าอะไร บอกแค่ว่าปวดหัว พายุแซวว่าเมาควันหมูกระทะ แต่บ่ายนั้นข้าวปั้นบอกว่าฝันเห็นผู้หญิงยืนมองบ้านเมื่อคืน เมธาบอกว่าฝันคล้ายกัน เฟิร์นเงียบไป รินไม่อยากโยงเรื่องของตัวเองเข้ากับความฝันของเพื่อน เธอเปิดคลิปที่ถ่ายตอนเช้าเพื่อจะตัดลงสตอรี่ แต่ในคลิปมีบางอย่างที่ทำให้เธอชะงัก ด้านหลังศาลหลังหนึ่ง มีเงาคนยืนอยู่ชัดเจน ทั้งที่ตอนถ่ายเธอจำได้ว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เงานั้นเหมือนผู้หญิงผมยาวยืนก้มหน้า รินย้อนดูหลายรอบ ใจเริ่มเต้นแรง คืนนั้นไฟในบ้านพักกระพริบหลายครั้งเหมือนไฟตก ลมเงียบผิดปกติ โทรศัพท์ของรินขึ้นแจ้งเตือนโดยไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นไฟล์รูปที่เธอไม่ได้ถ่าย รูปนั้นคือภาพลานศาลมุมสูงเหมือนถ่ายจากต้นไม้ ด้านล่างมีเธอยืนอยู่ในวงเส้นสีขาว เพื่อนๆเริ่มตึงเครียด เมธาเสนอให้โทรหาลุงชาญ ลุงมาถึงบ้านพักก่อนสามทุ่ม สีหน้าเขาซีดเมื่อเห็นคลิปและรูป เขาถามทันทีว่าใครเข้าไปในลาน รินยกมือยอมรับ ลุงหลับตานานก่อนพูดว่า เส้นนั้นมิได้ขีดไว้กันคนออก มันขีดไว้กันบางอย่างไม่ให้ตามมา ลุงเล่าว่าลานนั้นเป็นจุดที่ชาวบ้านนำศาลพระภูมิเก่ามาทิ้ง เมื่อย้ายบ้านหรือเปลี่ยนศาลใหม่ บางคนไม่ทำพิธีให้ถูกต้อง บางคนเผาทำลาย พอสะสมมากเข้าเกิดเหตุประหลาดหลายครั้ง รถชนต้นไม้ เด็กตกบ่อ คนป่วยไม่ทราบสาเหตุ ผู้เฒ่าในหมู่บ้านจึงทำพิธีขีดเส้นล้อมพื้นที่ไว้เป็นเขต ห้ามใครเข้าไปโดยไม่จำเป็น ถ้าข้ามต้องขอขมา ลุงจัดโต๊ะเล็กๆหน้าบ้าน เตรียมธูปเทียน น้ำเปล่า ให้รินพนมมือกล่าวขอโทษ รินพยายามทำตาม แม้ในใจยังสงสัยว่ามันจะช่วยอะไรได้ ขณะเธอหลับตา ภาพในหัวชัดเจนเหมือนฝันกลางวัน เธอยืนกลางลาน ศาลทุกหลังหันหน้ามาทางเธอ ตุ๊กตาไม้ขยับเองช้าๆ เสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังรอบตัว เธอลืมตา ธูปในมือดับเองพร้อมกัน ลมพัดแรงจนเทียนล้ม เสียงเคาะประตูดังสามครั้งติดกัน เมธาเปิดประตูไม่มีใคร แต่บนพื้นมีตุ๊กตาไม้ตัวหนึ่งวางอยู่ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มี เฟิร์นร้องไห้ ข้าวปั้นตัวสั่น รินรู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัดจับข้อเท้า เธอล้มลง ไฟดับทั้งหลัง ความมืดปกคลุม เสียงกระซิบดังรอบตัว ข้ามแล้ว ต้องอยู่ ไฟกลับมาติดอีกครั้ง รินนอนบนพื้น เพื่อนบอกว่าเธอหมดสติไปหลายนาที ลุงชาญสีหน้าหนักใจ บอกว่ายังไม่จบ ต้องพาเธอกลับไปที่ลานตอนเที่ยงคืน เพื่อทำพิธีขอขมาที่ต้นเหตุ ทุกคนไม่อยากไป แต่ความกลัวทำให้ยอม เที่ยงคืนตรง พวกเขาเดินไปพร้อมลุง ลานนั้นดูใหญ่และมืดกว่าตอนเช้า ศาลหลายหลังเหมือนตั้งตรงเรียงเป็นแถว ลมพัดวนเป็นวง ลุงขีดเส้นใหม่บนพื้น ให้รินยืนข้างใน แล้วบอกให้พูดว่าไม่ได้ตั้งใจ รินพูดเสียงสั่น พื้นดินสั่นเบาๆ ศาลหลังหนึ่งล้มลงเองเสียงดังสนั่น เงาดำรูปร่างคล้ายผู้หญิงผมยาวยืนอยู่หลังศาล ทุกคนเห็นพร้อมกัน เฟิร์นร้องไห้หนัก รินหลับตาพูดซ้ำอีกครั้ง เสียงหมาหอนดังยาว เงานั้นค่อยๆจาง ลมสงบ ธูปไหม้หมดพร้อมกัน ลุงถอนหายใจ บอกว่ามันปล่อยแล้ว รุ่งเช้าพวกเขารีบเก็บของกลับกรุงเทพ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นอีก รินกลับไปใช้ชีวิตเดิม ตื่นเช้า เข้างาน ประชุม เครียดเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป เธอฝันถึงลานศาลทุกคืน เห็นตัวเองยืนในวงเส้นสีขาว เห็นเงาผู้หญิงยืนใกล้ขึ้นทุกครั้ง สองสัปดาห์ต่อมา รินได้รับพัสดุที่คอนโด ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในมีตุ๊กตาไม้ตัวเดียวกับที่พบหน้าประตูบ้านพัก เธอมือสั่น โทรศัพท์ดังขึ้นเอง หน้าจอแสดงรูปที่เธอไม่เคยถ่าย เป็นภาพเธอยืนในห้องงาน มุมถ่ายจากมุมสูง เหมือนมีใครยืนบนตู้เสื้อผ้า ด้านหลังเธอมีเงาผู้หญิงยืนใกล้มากจนเกือบแตะไหล่
รินเริ่มนอนไม่หลับ เสียงเคาะประตูดังตอนตีสามบ่อยครั้ง แต่เปิดไปไม่มีใคร เธอไปงานสายบ่อยขึ้น
เพื่อนร่วมงานถามว่าไม่สบายหรือเปล่า เธอไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง กลัวถูกมองว่าเพ้อเจ้อ คืนหนึ่ง เธอตื่นขึ้นเพราะรู้สึกเหมือนมีใครนั่งปลายเตียง เธอลืมตาเห็นเงาผู้หญิงผมยาวนั่งหันหลังให้ แสงไฟถนนลอดม่านเข้ามาทำให้เห็นชัด เธอกรีดร้อง เปิดไฟทันที เงานั้นหายไป แต่บนพื้นมีเส้นสีขาวจางๆ เป็นวงเล็กๆ ล้อมเตียงเธอไว้ วันต่อมาเธอโทรหาลุงชาญ ลุงบอกว่าเส้นที่ขีดไว้ในลานกันไม่ให้บางอย่างออกมา แต่เมื่อเธอข้ามเส้นโดยไม่รู้ตัว บางอย่างอาจผูกติดกับเธอแทน ลุงบอกให้เธอกลับมาทำพิธีอีกครั้ง แต่รินไม่กล้ากลับไป เธอเลือกไปวัดใกล้คอนโดแทน พระแนะนำให้สวดมนต์ทำบุญ ปล่อยวาง รินทำตามทุกอย่าง แต่ภาพในหัวไม่หาย เสียงกระซิบดังในหูทุกคืน เส้นไม่ได้กันเราออก มันกันเธอไว้ข้างใน ชีวิตการทำงานของรินเริ่มพัง เธอทำงานผิดพลาด ลืมส่งไฟล์ ประชุมแล้วเหม่อลอย เจ้านายเรียกคุยหลายครั้ง เธอไม่กล้าบอกเหตุผล กลัวถูกมองว่าเสียสติ พายุโทรมาถามไถ่บ้าง แต่พอรินเล่าถึงตุ๊กตาและรูปถ่าย พายุเงียบไปนานก่อนบอกว่าอย่าไปคิดมาก แต่คืนนั้นพายุส่งข้อความมาว่า เขาฝันเห็นลานศาลอีกครั้ง เห็นรินยืนอยู่คนเดียวในวงเส้นสีขาวที่ค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ เดือนต่อมาเขาปั้นประสบอุบัติเหตุรถชนท้ายคันหน้าแบบไม่มีเหตุผล เขาบอกว่าก่อนชน เห็นเงาผู้หญิงยืนกลางถนนแล้วหายไป เมธาล้มป่วยกระทันหัน ตรวจไม่พบสาเหตุ เฟิร์นลาออกจากงานย้ายกลับบ้านต่างจังหวัดโดยไม่บอกเหตุผลชัดเจน กลุ่มเพื่อนที่เคยหัวเราะด้วยกันเริ่มแตกสลาย รินรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุ แต่ไม่รู้จะหยุดมันอย่างไร คืนหนึ่ง หลังจากกลับมาจากทำงานดึก รินเปิดประตูห้องแล้วพบว่าของในห้องถูกจัดวางใหม่ โต๊ะทำงานถูกขยับเล็กน้อย เก้าอี้หันไปทางระเบียง เธอแน่ใจว่าเช้าก่อนไปงานมันไม่ใช่แบบนี้ บนโต๊ะมีเส้นสีขาวขีดเป็นวงเล็กๆ วางตุ๊กตาไม้ไว้ตรงกลาง เธอหยิบตุ๊กตาขึ้นมา แล้วรู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านเข้ามือ เสียงกระซิบดังชัดใกล้หู กลับมา คำว่ากลับมาดังซ้ำๆในหัว เธอเริ่มคิดถึงลานศาลคิดถึงเส้นสีขาว คิดว่าบางทีคำตอบอาจอยู่ที่นั่น เธอตัดสินใจลางานสามวัน ขับรถคนเดียวกลับไปยังโฮมสเตย์ ลุงชาญตกใจที่เห็นเธอมาเพียงลำพัง รินเล่าทุกอย่าง ลุงฟังเงียบๆ แล้วบอกว่า เธอต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นไม่ใช่หนี ลุงพาเธอไปลานศาลตอนกลางวัน แสงแดดส่องชัดเจน ลานดูธรรมดาอย่างไม่น่าเชื่อ ศาลเก่าซ้อนกันเหมือนเดิม แต่เส้นสีขาวรอบลานเลือนหายไปเกือบหมด
ลุงให้รินยืนกลางลาน แล้วบอกให้เธอพูดทุกอย่างที่ค้างคาใจ
รินพูดว่าตนไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ลบหลู่ แค่อยากถ่ายรูป เธอขอโทษเสียงดัง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ลมเริ่มพัดแรงอีกครั้ง ฝุ่นปลิวขึ้นรอบตัว ศาลหลายหลังสั่นเหมือนจะล้ม เสียงกระซิบดังรอบทิศ อยู่ รินรู้สึกเหมือนพื้นดินใต้เท้าอ่อนยวบ เธอเกือบล้ม ลุงตะโกนให้เธอก้าวออกจากจุดที่ยืน แต่เท้าเธอหนักเหมือนเดิม เส้นสีขาวจางๆ ปรากฏขึ้นรอบตัวเธอเอง โดยไม่มีใครขีด ในวินาทีนั้น รินเข้าใจว่าปัญหาไม่ใช่การข้ามเส้นในลาน แต่เป็นการสร้างเส้นในใจ เธอกลัว เธอยึดติด เธอพยายามหนี เสียงกระซิบเหมือนสะท้อนความกลัวของเธอเอง เธอหลับตา หายใจลึก แล้วพูดชัดๆว่าเธอจะไม่หนี ไม่ยอมให้ความกลัวกำหนดชีวิต ลมเงียบลงอย่างรวดเร็ว เส้นสีขาวรอบตัวเลือนหาย ศาลหยุดสั่น ความเงียบกลับมาอย่างปกติ ลุงมองเธอด้วยสายตาแปลกใจ คืนนั้น เธอพักที่โฮมสเตย์อีกคืน ไม่มีเสียงหมาหอน ไม่มีไฟกระพริบ ไม่มีเงาใดๆ รินนอนหลับสนิทเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ เช้าวันถัดมา เธอกลับกรุงเทพพร้อมตุ๊กตาไม้ในมือ เธอไม่ทิ้งมัน เธอวางไว้บนโต๊ะทำงานที่คอนโด โดยไม่ขีดเส้นใดๆรอบมันอีก ชีวิตค่อยๆกลับสู่ปกติ เสียงกระซิบหายไป ความฝันหยุดลง เพื่อนๆค่อยๆดีขึ้น ข้าวปั้นหายดี เมธาแข็งแรงขึ้น เฟิร์นกลับมาคุยกับกลุ่มเหมือนเดิม แม้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องลานศาลตรงๆอีก แต่บางคืนที่ลมพัดแรง รินยังนึกถึงเส้นสีขาวและคำกระซิบ เธอรู้ว่าบางเส้นในชีวิตไม่ได้มีไว้ให้ทดสอบ แต่ก็ไม่ได้มีไว้ให้กลัวตลอดไป บางเส้นมีไว้ให้เราเรียนรู้ว่าเราจะยืนอยู่ตรงไหน จะข้ามหรือจะหยุด และต้องรับผลของการตัดสินใจนั้นเอง เรื่องนี้ไม่ได้จบด้วยการหายไปของเงา แต่มันจบด้วยการที่เธอไม่ปล่อยให้เงาควบคุมชีวิตอีกต่อไป ถ้าคุณเคยเห็นจุดทิ้งศาลภูมิข้างทาง และเคยคิดจะก้าวเข้าไป จำไว้ว่าทุกพื้นที่มีเรื่องราวของมัน และทุกเส้นที่ขีดไว้ ไม่ว่าจะมองเห็นหรือไม่ อาจมีความหมายมากกว่าที่คุณคิด คืนนี้ก่อนคุณจะปิดไฟนอน ลองมองรอบห้องว่ามีเส้นไหนที่คุณสร้างไว้เอง แล้วถามตัวเองว่าคุณกำลังยืนอยู่ข้างในหรือข้างนอก นี่คือเรื่องเล่าข้ามคืน แล้วพบกันใหม่ในคืนถัดไป